เวลาที่เราให้อภัยคนที่เรารักเนี่ย มันจะปิดความฟุ้งซ่านเลย คือการให้อภัยเนี่ยเป็นคุณธรรมที่ทำได้ยาก แต่เป็นคุณธรรมที่ใครทำได้แล้วคนนั้นจะพ้นทุกข์ก่อน การให้อภัยไม่ใช่คือการแพ้นะคะ การให้อภัยคือการเอาตัวเองออกมาจากนรก คนที่ได้ก่อนคือคนที่ให้อภัย ใช่ไหมลูก คนที่ให้ก่อนจะพ้นทุกข์ก่อน ส่วนคนที่ถูกให้อภัยเนี่ย เราก็ต้องให้เวลาเขา เขาอาจจะมีแวบๆ หรือเขาอาจจะมีทำได้แข็งแรง หย่อนไปบ้าง ถ้าเราเรามองว่าสิ่งนั้นไม่น่ารัก แต่เรายังมีความสุขที่ได้รัก แล้วเราก็ไม่ทุกข์ในขณะที่เรารักเนี่ย มันจะสร้างความเข้มแข็งภาย มันจะสร้างศรัทธานะฮะ ในความรัก ความรักต้องมีศรัทธาและต้องมีปัญญาด้วย มีการจัดการ บางทีจังหวะไหน คมจังหวะไหน เอ่อ ต้องบอกว่ามากกว่านี้ ทนไม่ได้แล้วนะ ได้แค่นี้ อย่างไรก็ขอให้รู้ว่าในความสุขของคนมีความ ในความสุขของคุณแต่มันมีความทุกข์ของเราอะ ก็ต้องกรุณาเราด้วย ต้องช่วยเราด้วย ก็ต้องซื่อสัตย์ในการสื่อสาร คุณแม่เชื่อว่าความเห็นอกเห็นใจ การให้อภัย ความเข้าใจเนี่ย มันจะทำให้ความรักยัง ยังถูกรักษาไว้ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีบาดแผล